ขอแสดงความยินดีกับนายโย่งเชิญยิ้มนะคะ หรือพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนานะคะ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้าน เพลงฉ่อยนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นายโย่งได้เปิดใจนะคะ ถึงความรู้สึกที่ได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติในครั้งนี้ว่า รู้สึกภูมิใจมากคำว่าศิลปินแห่งชาติมีความหมายกับชีวิตมาก เป็นทั้งขวัญกำลังใจและเป็นเกียรติของครอบครัว และถือเป็นคนแรกของวงตระกูลที่ได้รับเกียรติคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ ที่ผ่านมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเพลงฉ่อยตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี ตอนนั้นเริ่มเรียนด้วยความชอบ จนใช้เป็นอาชีพทำมาหากินในปัจจุบัน ปัจจุบันอายุนายโย่ง หกสิบหก ปีแล้วนะคะ หลายคนมองว่าการแสดงพื้นบ้านเหล่านี้เชย ไม่มีใครสนใจ หรือเป็นเพียงแค่การเต้นกินรำกิน แต่สำหรับนายโย่งเองนะคะ มองว่าการแสดงเพลงฉ่อยเนี่ย อย่างน้อยก็เป็นของไทยนะคะ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว เพราะว่าตอนเล่นลิเกเล่นตลกจนมาทอล์กโชว์ก็ยังสอดแทรกเพลงฉ่อยไว้ตลอดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนายโย่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ